สายเอ ตัวแจ้งนครรุ่งเรืองนาวาร่องน้ำสีแดง เจอพญานาคราชร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้ ส่งสัญญาณมาใหม่บนดังด้วยครับ
ท่านกำนันเลยนะครับขออนุญาตให้ไปไล่เรือที่กำลังลอยออกลองแรงๆอยู่ที่ริมชีให้ไปที่จุดปล่อยด้วย เพราะว่ากรรมการจุดปล่อยนั้นเริ่มจะ
ครับ เสียไปนั่งไม่เลยนะ
ว่ายี่แล้วนี่มึงอยาก
ไม่ว่ามันอยากดังไผว่าไม่สิว่าอยากดัง
ช่วยไล่เรือให้หน่อยนะครับ ชาลีหรือไม่ แจ้งนครรุ่งเรืองนาวาพยัคฆ์ร้ายจาก ตำบลแก้ง ไม่ว่าจะเป็นสาวสวยสุภาพร นักล่าขนตางอนจากบ้านฉีหล่นคำสิงม้าย่องพลังนมกิจเก้า และก็เทพมงคลชัย ร่วมจับมือประสานใจครับเป็นหนึ่งเดียวตัวแทนของตำบลแก้ง เอาละครับวันนี้ ต้องมาเปิดศึกวัดใจกับพญานาคราชพยัคฆ์ร้ายจากเมืองบาดาล จากวัดท่ากลาง นะครับใครชนะเป็นที่หนึ่งในสายสุขวันที่8ร่วมกับทีมงานลูกทุ่งคนเขาเดียวครับลูกผู้ใจพันแท้จากจังหวัดกาฬสินธุ์สีน้ำดำครับที่ สนามเทศบาลเมืองบัวนะครับก็มีเรือ แจ้งนครรุ่งเรืองนาวามีหงเหินฟ้ามีเรือเทพเนรมิตมีเรือเจ้าแม่ธรรมนีมีเรือเจ้าขุนทอง มีเรือเจ้าย่ามณีนาวามีเรืออีแหลวลอดฟ้ามีเรือธิดาหอมไกลมีเรือหนุ่มเมืองช้างมีเรือนครเทวี นะครับเป็นการชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2565 ที่สนาม ลำน้ำเสียวครับ ที่เทศบาลเมืองบัวครับอาจารย์แดง
แก้งนครรุ่งเรืองนาวานั้นอยู่ในร่องน้ำสีแดงพบกับเรือพญานาคราช ส่วนเรือแก้งนครรุ่งเรืองนาวานั้นใช้ฝีพายจากกองพลทหารราบที่6กองพันทหารราบที่1รักษาพระองค์
สงสัยมาซอยน้ำท่วม
ถูกต้อง ส่วนเรือพญานาคราชนั้นใช้ฝีพายที่หลุดออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนและเยาวชนแห่งบ้านกกอก
ส่วนนายท้ายเป็นศิษย์เอกของพระบิดาครับ
เอาละครับท่านผู้ชม เรือเที่ยวนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งบอกว่ามีพายุสองลูกกำลังก่อตัวขึ้นฝั่งทางทิศเหนือของสะพานข้ามลำน้ำชี
เอาอีกแล้วเนาะข้าวเหนียวกูสองไรนะเนาะ
และอีกไม่กี่อึดใจครับพายุทั้งสองลูกนี้ก็จะเดินทางเคลื่อนคอยขึ้นมาฝั่งทางทิศใต้
ที่เฝ้าไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านด้วยหมู่แรงเนี่ย
ในการเดินทางเคลื่อนคล้อยในครั้งนี้อาจทำให้เกิดความเสียหายแก่ฝูงผักตบชวาและหมู่ปลาอันน้อยใหญ่
เห็นบอกเก้เขาประกาศอยู่นั่น
ฟังอยู่นี่นะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องท่านผู้ชมกรุณายกของขึ้นที่สูง
ยกหยังยกของ
สัมภาระ
โอ้
ตู้เย็นพัดลม
ที่ ว่ามันยกของ
บ่แม่นจะไปว่าไกลไปนั่น
ครับปีนี้เป็นปีแรกทุกสิ่งอย่างก็เป็นบทเรียน นะครับเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันรักษาขนบธรรมเนียมนะครับ แม่สาลิทีวี นะครับ นี่แหละครับของดีจากวัดศรีบางบุญครับจะทำการแข่งขันเรือยาวประเพณีนะครับวันที่30 ตุลาคมครับเดือนนี้ นะครับไม่รู้ว่าโนรูจะกลับมาหรือไม่ ถ้าไม่กลับมาแข่งได้แน่นอนครับ จะแข่งครับเส้นชัยเอาที่หน้าประตูเลย จะอยู่อย่างนครลูกเหลืองนาวาเหลือที่ลูกน้ำแดงมาเจอกับพญานาคราชนักราชาจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำว่าแล้วก็ช่วงยาวสาวดีปุ้ยพิธีชากระชากแรงแสงมาชนิดที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้าต่อท้าผายต่อไปหัวต่อหัวท้าต่อท้าใครจะไปก็อยู่เริ่มอัดกันมาแบบเต็มเต็มและจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วแม่ไม่ได้ยินเสียงตรงนี้ยังพากอยู่เอาละครับพากปากเป้าพี่น้องใส่กันมาเต็มๆใส่กันมาเต็มๆแล้วจ้า โอ้ย
เอาละไว้เอาละว่าเข้ามาแต่ของเราก็มานครลูกเหลืองยังก็มาตอนนี้พญานาคราชก็มาใครจะไปใครจะอยู่เอาสภาแล้วเอาละไว้เอาละว่าใครจะโผล่ก่อนกันใครจะโผล่ก่อนกันพระนาวาลูกเหลืองนาวาไหนออกมาแล้วพญานาคราชมายังไงพญานาคราชเริ่มฉีกตัวหนีมาแล้วพญานาคที่เป็นรถฝั่งนู้นเลยพอลูกเหลืองนาวาเริ่มพยายามไล่บทบีกีกันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวตาต่อตาปลายต่อไปเริ่มบีกันมาหัวต่อหัวตาต่อตาใครจะไปใครอยู่มันพลังพยายามจะหนีนครราชพยายามจะหนีนี่เป็นตำรวจฝั่งนู้นเลยเพราะว่านครนาวากำลังบอกมีสีจะบีบมาแรงมาบีบมาแรงมาพญานาคราชมายังไงบีบออกมาแล้วบีบมาแล้วจ้า
ครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วแม่ไม่ตัวนิ้วแยกกันไปแยกกันมาว่าไงพญานาคราชพญานาคราชเริ่มขยับดิพญานาคราชเริ่มขยับดิว่าไงโอ้ยกดตามระเบียบจีเจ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 สุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย ผลการแข่งขันครับเรือในสายเอ ระหว่างเรือแจ้งนครรุ่งเรืองนาวาร่องน้ำสีแดงพบกับเรือพญานาคราชร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ สีน้ำเงินกับพญานาคราช
โอ้แล้วครับท่านผู้ชม แม่ ยิ่งพูดไปเท่าไหร่เสียงก็ยิ่งเบาลงเบาลงครับ
ฝนตก <coughs> หยุดแล้วพี่น้อง เนี่ยคือบรรยากาศ ตอนช่วงนี้คือเมื่อกี้ฝนตก ทุกคนก็เป็นช่วงพักด้วยแหละ นี่คือ บรรยากาศตอนที่ฝน หยุดตกแล้วก็ ผู้ชมก็จับขยายกันเดินออกมาจาก บริเวณสนามบริเวณที่สะพานด้วยอ่ะ เปื้อนโคลนเปื้อนดินกันหมดเลย นี่แหละ แต่มันตกไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ตกพอ เปียกนั่นแหละ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนซาฝนหยุด จะเหลืออยู่แต่ความแฉะแฉะเนาะ เขาพักด้วยแหละเมื่อกี้น่ะ พักเบรกด้วยน่ะ โอ้ตลาดของขาย โอ้ดูสิทางนี้พี่น้องตรงฝั่งนี้พี่น้องจะเดิน ลัดเข้าไปชมที่ เป็นทางลัดไปที่ ริมตลิ่งที่ฝั่งแม่น้ำมูลนะ ตอนนี้เป็นช่วงพักเบรกท่านผู้ชมก็เลย พากันเดินมาลัดทุ่งแล้วก็มี ผู้คนเยอะทีเดียวคนเฒ่าคนแก่ โอ้รถคันนี้รู้สึกจะขึ้นไม่ไหวแน่นอนเลยจอดคาอยู่ นะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมๆ ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม มีของขายเพียบเลย นี่แหละคือ บรรยากาศของการท่องเที่ยวประเพณีแข่งขันเรือก็ ของทางภาคบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมตอนนี้วันอาทิตย์ด้วยก็เลยพี่น้อง เด็กๆนักเรียนก็ เป็นวันหยุด ก็ มักจะได้มาออกพาเดินชมงานเที่ยวงานด้วยก็เลย <coughs> คนก็ค่อนข้างจะหนาแน่นหน่อย ในบรรดาฝีพายเสื้อมันเหมือนกันหมดไม่รู้ทีมไหนตัวทีมไหนไม่รู้ทีมไหนบ้างก็ไม่รู้ เยอะมากทีเดียวเนื่องจาก เสื้อค่อนข้างจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ก็เลยทำให้ ทีมไหนตัวทีมไหนก็ไม่รู้เชื่อ อ๋อนี่นครเทวีนี่เมื่อกี้เข้ารอบนี่ เรือนครเทวี เมื่อกี้เข้ารอบแล้วจะเข้าชิงไหมครับเนี่ยเข้าแข่งไหมครับผมเมื่อกี้เข้ารอบแล้วนี่เมื่อกี้น่ะ เมื่อกี้เข้ารอบแล้วใช่ไหมครับชนะเขานี่
ยังครับ
ยังเหรอ
ต้องไปชิงอีกครับ
แล้ว ชิงใช่ไหมครับผม
ครับผม
ดีจังนะครับหน้าที่มาจากอำเภอท่าตูมแล้วก็ได้เข้าชิงนะครับเนาะ
ครับ
โอเคนะครับนะขอบคุณมากครับครับนครเทวีครับ หนุ่มนครเทวีมาจากอำเภอท่าตูม ก็รอชิงอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอถ่ายรูปหน่อย นครเทวีเดี๋ยวขอถ่ายภาพหน่อยเป็นทีมนครเทวี ก็จะเข้าชิง ขอบคุณมากครับเป็นทีมมาจากอำเภอท่าตูมนะครับ โอเคครับ นี่บรรยากาศตอนพักเบรกนะครับ แต่ทีม เป็นทีมเรือที่เดินทางมาจาก อำเภอท่าตูม ตอนนี้รถติดแล้วท่านผู้ชม รถติดแล้ว เอาละสี่แยก ดูบรรยากาศตอนนี้ก่อน โอ้รถเยอะ ครับ นี่สถานการณ์ ล่าสุดตอนนี้ โอ้โอลหมานน่าดูเลยตอนนี้ฝนตกแล้วจะช่วงพักด้วย เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับ โอ้โอลหมานน่าดูเลยบางท่านก็กลับบ้าน บางคนก็อยู่ชมต่อนะท่านผู้ชม เขาให้พักเบรกชั่วคราวครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวทีมเรือก็กำลังเดินทาง ไปเตรียมแล้วก็หลายๆทีมที่ได้เข้ารอบ ก็จะไปเข้าสู่บรรยากาศในช่วงแข่งขันในช่วงภาคบ่ายต่อไปนะครับ ขณะนี้ทีม เรือของ นครเทวีก็ เดินทางไปเตรียม อยู่ที่เรือเพื่อที่จะเข้าสู่ ภาคบ่ายต่อไปนะครับ ผู้คนค่อนข้างจะ เยอะทีเดียว ที่หอมส้มตำจังเลย
ยิงปืน
คุณอย่าม่าน เนื้อเท่าไหร่ครับเนี่ย 10 บาทครับ อ๋อเหรอ เอาไปกิน โอ้น่ากินจังเลย ครับนั่นด้วยครับ
ไปตรงนู้น
น้ำหมึกเนื้อเยอะเลย ไม้10 บาทเองถูกเนื้อเหนียวมากเลย ของซื้อของขายเยอะแยะเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ภาคกำลังช่วงรอระหว่าง เข้าชิงตอนภาคบ่าย เนี่ยเห็นไหมฝีพายทั้งนั้นเลยเต็มหมดเลย ไม่รู้ทีมไหนตัวทีมไหนเยอะแยะไปหมดเลยนี่บรรยากาศสนุกสนานขึ้นเพลงมากเลย สนุกสนานมากมาเที่ยวชมบรรยากาศงานแข่งเรืออยู่ที่ บ้านชีหล่นนะครับแล้วก็อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด ของกินของ เยอะแยะหมดเลย อยู่ นั่น ทีมเรือ แต่มันชื้นไปหน่อยเมื่อกี้ฝน ลงเม็ดสักครู่หนึ่งเองเนาะตอนนี้ก็ ฝนหยุดตกแล้วล่ะโอ้บรรยากาศคนยิ่งเยอะตอนบ่ายๆคนยิ่งเยอะมากท่านผู้ชม เราก็มี เพราะวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะก็เลยทำให้บรรยากาศ สนุกสนานคนจะเยอะเป็นพิเศษ เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดทำการหยุดเรียนหนังสือด้วยแล้วก็เป็น วันอาทิตย์ด้วย บรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักทีเดียวแม่ค้าพ่อขายก็ สังเกตดูเห็นขายของดี เกือบทุกๆร้านเลยนะโดยเฉพาะของกินลูกชิ้นส้มตำแล้วก็มีขนม หลากหลาย แม่ค้าขายกันแล้วของเล่น โอ้รถนี่วิ่งเร็วมากเลยโอ้ขับไวจังเลย ทำไมไม่ชะลอกันบ้างเลย หนัก อันตราย เนาะ <coughs> คือมันต้อง ชะลอเพราะว่ามันเป็น บริเวณงานแล้วก็คนพลุกพล่าน โดยเฉพาะโชเฟอร์ก็คงจะสำเนียกรู้เนาะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไม่ต้องขับไวเกิน อัตราเพราะว่า เผื่อเด็กเล็ก สัญจรไปมาก็อาจจะพลั้งเผลอไป ก็ต้องระมัดระวังช่วยๆกันดูแลกันไป นะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันรถมารถมาลูกรถมา ทีมเรือแต่ละทีมพญานาคราชนะครับ <laughs> รถไฟมา เพราะสี่แยกนี้มันไม่มีไฟแดงนะ มันต้องใช้ความ ระมัดระวังเป็นพิเศษ ทีเดียว ก็เสียว โอ้ยเกือบชนกัน ถ้าไม่ระวังอ่ะมีสิทธิ์ ชนกันแหน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่ามันต้อง เพิ่มความระมัดระวังด้วยทั้งผู้คนผ่านมาผ่านไปข้ามมาข้ามไป เป็น คึกคักมากท่านผู้ชมเพราะว่า พี่น้องก็ยัง อยู่ในช่วงเดิน ชมงานชมบรรยากาศรอบๆก็คือคึกคืนทีเดียวนะครับ ทีมเรือบางทีมที่ได้เข้าชิงก็ ระดมโอ้ที่บนสะพานทางนู้นนะครับ คนเยอะเลยแล้วช่วงบักมากกว่าตอนช่วงเช้าเนาะ เพราะว่า เป็นช่วงที่ชิง แล้วก็ ผู้คนก็ทยอยเข้ามาเที่ยวชมภาคบ่ายๆ โอ้คลึกครื้นอย่างมากเลยเดี๋ยววันที่8ไปติดตามชมที่ สนาม บ้านเมืองบัวเนาะที่ จะมีชม ในวันที่8อีกสนามหนึ่งก็ ประเภทเรือ40ฝีพายเช่นเดียวกัน นะครับ ครับได้เวลากลับ ช่วงบ่ายน่าจะมีการแข่งอีกรอบหนึ่ง ทีมเรือไปลงแข่งแล้วรอบหนึ่ง ครับฝีพายเดินเข้าไป เข้า แข่งขันอีก ในช่วงบ่าย โอ้สนุกสนานมาเที่ยวงานที่นี่นะท่านผู้ชมค่าตำหาบ ถึงวัดแล้ววัดอยู่ตรงนี้ อำเภอทุ่งสุขาหลวง ทุ่งสุขาวหลวง โหทีมเรือเยอะเลย เนาะ วัดพระงามมหาธาตุ อ๋อ วัดพระงามมหาธาตุ